มีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะ จะเป็นตัว Toyota Sienta รุ่นท็อปนะคะ ตัว V เลยนะคะ ตัวนี้เป็นปี 2017 ใครมองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ ไปดูรีวิวของมิ้นกันเลยค่ะ รับรองนะคะว่ารถสวยสดไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะคะ คันนี้สดมากเลย ไปดูกันเลย
กลับมาตามคำเรียกร้องอีกแล้วนะคะสำหรับรถ7ที่นั่งเนาะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มองหาอยู่คันนี้เป็นรุ่นท็อปเลยนะคะประตูซ้ายขวาเลื่อนแบบไฟฟ้าเลยเดี๋ยวเลื่อนให้ดูเลยนะอันนี้เปิดไว้ใช่ไหมเดี๋ยวจะกดปิดให้ดูนะคะได้ทั้งปิดไฟฟ้าแล้วก็เปิดไฟฟ้าเลยทั้งซ้ายและขวาเลยนะคันนี้นะเพราะว่าเป็นรุ่นท็อปสุดแล้วถ้าเป็นตัวรองท็อปก็จะเปิดได้แค่ด้านเลื่อนไฟฟ้าได้แค่ด้านซ้ายเนาะแต่เนี้ยจะได้ทั้งซ้ายขวานะคะแบบนี้เลย ก็สะดวกสบายค่ะใครมี คนเฒ่าคนแก่เด็กเล็กเด็กแดงอะไรอย่างเงี้ยขึ้นลงก็สะดวกสบายค่ะไม่ได้ติดขัดอะไรเลยไมล์แท้ด้วยนะคะเพียงแค่130,000เท่านั้นเอง ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Push Start แล้วนะคะ ในส่วนของประตูเนี่ยกดได้จากรีโมทได้เลยนะคะหรือว่าจะกดด้านในก็ได้นะที่แผงตรงนี้นะคะจะมีแผงอยู่เนี่ยเห็นไหม กดเปิดจากด้านในตัวรถก็ได้หรือจะเปิดจากไฟรีโมทก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เครื่องแอร์เย็นปกติเลยค่ะ รถใช้งานน้อยมากๆค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังดูสภาพนะคะ อันนี้คือเบาะเดิมนะ เราไม่ได้เปลี่ยนใหม่เนาะ เพราะว่าเจ้าของเขาดูแลดีจริงๆเลยนะคะ คันนี้รถมือเดียวด้วยค่ะ เป็นรถที่อเนกประสงค์มากเลยนะคะ เวลาเปิดด้านประตูด้านข้างก็ถ้ากดเปิดเองก็กดดึงแค่รอบเดียวมันก็จะเลื่อนไฟฟ้าให้แบบนี้แล้วนะคะ ส่วนพวกเบาะเนี่ยพับได้หมดเลยนะคะ ทั้งเบาะแถวกลางและก็แถวหลัง เบาะสวยนะคะ นั่งกันได้สบายๆเลยค่ะ จะหิ้วมานั่ง8คนก็ได้นะคะ อัดๆกันไป <laughs> เนาะ ถ้ามีตัวเล็กๆนะคะ อันนี้ก็จะมีจอหลังให้ด้วยนะคะ พร้อมแอร์หลังให้ด้วยนะคะ ที่มากับทางตัวรถเลยนะคะเนาะ นี่เพียงแค่เสียบ USB ที่เราโหลดพวกหนังต่างๆไว้ก็เสียบแล้วก็ดูได้เลยทั้งครอบครัวนะคะ เวลาไปเที่ยวไหนต่อไหนก็พาเอารถคันนี้เลยค่ะ คันเดียวจบเลยเนาะ มาดูด้านท้ายกันนะคะ รุ่นท็อปก็จะมีไฟ แบบนี้เลยนะคะ เปิดท้ายมาพวกเบาะอะไรก็พับได้นะคะ จะพับใส่ของหรือกระเป๋าเดินทาง หรือว่าบางคนมีอาชีพค้าขายบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ไปออกค้าขายนะคะ แก้เหงาก็พับเบาะยัดของไปได้เลยค่ะ สบายๆ มันเป็นรถที่ คนนิยมใช้มากๆเลยนะคะ อเนกประสงค์มากเลยนะคันนี้ สะดวกสบายแล้วก็ขนาดก็กระทัดรัดกำลังพอดีนะ ไม่ใหญ่เกินไปเนาะ แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ มาดูโครงสร้างนะคะ ตัวนี้โครงสร้างเดิมนะ พวกเม็ดอาร์คต่างๆ มิ้นก็จะแกะให้ดูทุกคันแบบนี้นะคะ ว่าเป็นรถที่เดิมนะคะ ไม่เคยชน ไม่เคยคว่ำ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักใดๆนะคะ แบบ มิ้นให้ดูอย่างนี้ทุกคันเลยนะคะ ทั้งตัวรอบโครงสร้างรถแล้วก็ตัวห้องเครื่องยนต์เนี่ยมิ้นให้ดูทุกเคสแบบนี้เลยนะคะสำหรับพี่ๆอาจจะไม่ว่างมาดูใช่ปะ มิ้นก็ถ่ายรูปแบบนี้ให้ดูเลยนะคะ ดูโครงสร้างกันแบบเห็นๆเลยน็อตเดิมนะคะ ไม่มีรอยขยับน็อตไม่เคยทำสีนะ ผ้ากันความร้อนก็ยังสดสวยเหมือนเดิมเลยนะคะ เครื่องดีค่ะ ตัวนี้ ลูกค้าน่าจะเป็นข้าราชการนะคะ ที่เขาใช้งาน เขาใช้น้อยค่ะ แค่ขับไปทำงานใกล้บ้านเท่านั้นเองนะคะ พวกคานหน้าเดิมเครื่องยนต์เดิมทุกอย่างเดิมหมดนะคะ เห็นไหมคะ เครื่องยนต์ยังสดสะอาดอยู่เลยสวยด้วยนะ ใครอยากได้ติดต่อมิ้นท์มาเลยนะคะ มีคันนี้คันเดียวค่ะ